สวัสดีค่ะ ทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News และดิฉันออนปริยางามสง่าค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ได้เชิญตัวแทนบริษัทจดหน่วยมิเตอร์ไฟฟ้า 29 บริษัท มารับฟังกลไกการทำงาน เพื่อเตรียมพร้อมในการเปลี่ยนผ่านจากระบบมิเตอร์จานหมุนไปสู่มิเตอร์อิเล็กทรอนิกส์ โดยจะเริ่มติดตั้งภายในเดือนสิงหาคมนี้ ตามเป้าหมายเฟสแรกติดตั้ง 2 ล้านเครื่องภายในปี 2566 ค่ะ
ตัวแทนจาก 29 บริษัทอ่านหน่วยมิเตอร์ ร่วมการประชุมการอ่านหน่วยมิเตอร์อิเล็กทรอนิกส์พร้อมระบบสื่อสารไร้สายหรือ E-meter Bluetooth ซึ่งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA จัดขึ้นที่อาคารสำนักงานใหญ่ โดยมีนายสุชาติโชติกธีรกุล รองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค กล่าวเปิดการประชุม พร้อมระบุถึงแผนการเปลี่ยนผ่านไปสู่การใช้มิเตอร์อิเล็กทรอนิกส์จะทำให้การทำงานคล่องตัว เช่น มีการปรับวิธีการอ่านหน่วยการใช้ไฟฟ้า จากเดิมที่สายตาคนมาสู่ระบบสื่อสารไร้สาย หรือ E-meter Bluetooth ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพโครงข่ายจ่ายไฟฟ้า เพราะสามารถอ่านค่าไฟฟ้าได้อย่างถูกต้อง แม่นยำ บันทึกข้อมูลได้ ช่วยลดการชำรุด ลดการสูญเสียจากการวัดอัตราค่าไฟฟ้าไม่ถูกต้อง ป้องกันการละเมิดไฟฟ้า และการตรวจสอบมิเตอร์ที่ชำรุดเสียหายได้อย่างรวดเร็ว และช่วยยืดอายุของหม้อแปลง ทั้งนี้ได้นำร่องติดตั้งมิเตอร์อิเล็กทรอนิกส์แล้วใน 2 จังหวัด คือชัยนาทและยะลา เนื่องจากมิเตอร์ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมซ้ำซาก และจะเริ่มขยายการติดตั้งไปยังผู้ขอมิเตอร์ไฟใหม่ และครัวเรือนที่มีมิเตอร์ชำรุดเสียหายในเดือนสิงหาคมปีนี้ คาดว่าจะติดตั้งให้ครบ 2 ล้านเครื่องภายในปี 2566 ตัวแทนบริษัทอ่านหน่วยมิเตอร์ที่มาร่วมประชุมครั้งนี้ จะได้รับข้อมูล รวมถึงแผนการเปลี่ยนผ่านระบบไปสู่การเชื่อมโยงเครือข่ายอุปกรณ์อัจฉริยะ เพื่อให้เข้าใจระบบรูปแบบ วิธีปฏิบัติ และนำไปถ่ายทอดให้กับพนักงานฝ่ายปฏิบัติการ ซึ่งในอนาคตหากเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด คือระบบมิเตอร์อัจฉริยะราคาถูกลง จะมีการปรับไปใช้ระบบดังกล่าว ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่มีความทันสมัยที่สุด สามารถรองรับการพัฒนาธุรกิจดิจิทัลในอนาคต
PEA ดำเนินการตามแผน Roadmap Smart Meter เปลี่ยนผ่านมิเตอร์ไฟฟ้าสู่อิเล็กทรอนิกส์ทั้งสิ้น 17.8 ล้านเครื่อง มีการเชื่อมโยงอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิดเข้าสู่ระบบดิจิทัล เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการจ่ายไฟฟ้าให้ทันสมัยและมีความแม่นยำ สร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้ไฟฟ้า ลดความสูญเสีย และตอบสนองกิจกรรมทางเศรษฐกิจให้เติบโต รองรับวิถีชีวิตยุคดิจิทัลในอนาคตค่ะ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ทาง PEA News สำหรับวันนี้ดิฉันออนปริยางามสง่าขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ